สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านครับผม วันนี้เนื่องจากวงการหมัดมวยของเราได้หยุดไปในช่วงของโควิด วันนี้ผมก็จะหยุดพักเรื่องหมัดมวยมาดูพระกันบ้างนะครับผมช่วงนี้ วันนี้ผมก็จะมารีวิวท้าวเวสสุวรรณนะครับผม เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยแห่งโชคลาภ ครับผม อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ ได้มาจากวัดสันทรายหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับผม ออกแบบพิมพ์โดย อาจารย์เฉลิมชัยนะครับผมเป็นผู้ออกแบบนะครับผมนี่ยังไม่ได้แกะซิลเลยนะครับส่วนพระที่ปลุกเสกก็มีเกจิดังๆเช่น หลวงพ่อช้างนะครับผม วัดจุกกระเชอ ที่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับผม ส่วนเหรียญท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อช้างนั้น ตอนนี้ราคาไหลไปเป็นหลักหลายพันหลายหมื่นแล้วครับผมจากราคาเหรียญละ120 บาท อันนี้ผมก็ไม่ได้เช่าบูชามาแต่อันนี้เป็นเหรียญของวัดสันทรายหลวงจังหวัดเชียงรายแต่มีหลวงพ่อ ช้างวัดจุกกระเชอท่านมาปลุกเสกด้วยนะครับผม ผมก็เลยบูชามาราคาแบบเบาๆย่อมเยา อันนี้ลุ้นเนื้อลุ้นเลขนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับผม นี่ครับแกะลุ้นพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แกะยากนิดหนึ่ง นี่ครับลุ้นเรือลุ้นเลขกันด้วยกัน นี่ครับผม นี่ครับผม เป็น ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยว นี่ครับผมวัดสันทรายจังหวัดเชียงราย สร้างเมื่อปี62นี่เองครับผมเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆลุ้น พร้อมๆกันนะครับผมว่าจะได้เนื้ออะไรเลขอะไรครับผม นี่ครับผม จะคุ้มค่ากับ ที่เรา บูชามาไหมครับ บูชาด้วยนั่นนะครับเราจะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอลุ้นเนื้อด้วยกันนะครับผม เนื้อ ทองแดงมันปูครับผมโอ้โห โอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นเลขกันนะครับผม เลขนี่น่าจะอยู่ด้านบนนะถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวผมขอส่องหาเลขครับผม เลขน่าจะอยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวนะครับขอหาส่องหา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เป็นเลขตองหกนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับตรงนี้ครับเลขตองหกนะครับผม นี่ครับโหเลขสวยมากนะครับโห นี่ครับเป็นเลขตองหกนะครับ เลขจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับตองหกนะครับผมเลขสวยมากนะครับผม ได้เลขตองหกนะครับดูนะครับตรงปลายนิ้วผมนี่นะครับตองหกนะครับผมเลขสวยได้นะครับผมตองหกนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณและสวัสดีแฟนเพจทุกคนที่ติดตามช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามและกด Subscribe ของเราเดี๋ยวเรามีเครื่องราง และ หลังจากหมดโควิดคงจะมี วิเคราะห์วิจารณ์มวยและคลิปมวยมันๆกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมขอขอบคุณและสวัสดีครับ